ของได้มาถึงแล้วนะครับ ขนส่งมาส่งเรียบร้อยแล้วครับผม ของที่นำไปเคลมนะครับผมเป็นไมค์ wireless เนาะ นี่ครับผมดูสภาพกล่องครับไม่ work เท่าไหร่ครับผม ของยับกล่องยับนะครับผมขนส่งมาส่งกล่องยับเลยครับ ไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวมาแกะชมกันครับ ไปแกะชมกันเลยครับผม เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับนะแกะกันเลยครับผมว่าข้างในจะเป็นสภาพยังไงนะครับ ดูจากกล่องแล้วก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แกะออกมาแล้วครับนะเนี่ยครับผม ก็ สภาพก็จะมี ห่อหุ้มด้วยกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้ครับนะ มี นี่ครับ มีถุงให้นะครับ มีถุงให้ มีคู่มือ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ข้างในก็จะเป็น ตัวที่ ชาร์จนะครับ 3 หัวครับผม แล้วก็จะมีไมค์นะครับ ไมค์A 1ตัวครับผม A 1ตัว แล้วก็เป็น ตัว B 1ตัวครับ B ครับผม B 1ตัวนะครับ เป็นไมค์ คู่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีตัวปล่อยสัญญาณครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมา test กันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไป test นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม เข้าไป test กันเลยครับ เดี๋ยวมา test กันเลยครับนะว่าเสียงจะดีหรือเปล่านะครับ นี่นะครับผมจะมี ไมค์อยู่2ตัวนะครับ มีไมโครโฟนอยู่2ตัว แล้วก็ตัวรับสัญญาณปล่อยสัญญาณนะครับ1ตัวนะครับ อันดับแรกก็เปิดจะเป็นตัวเปิดอยู่ด้านหลังนะครับ กดแล้วก็ปล่อยนะครับผม สัญญาณก็ไฟขึ้นนะครับ ไฟสีฟ้าสีน้ำเงินก็ขึ้นนะครับ แล้วก็มาเปิดตรงไมค์นะครับ เปิดตรงไมค์ครับ กดแช่แล้วก็ปล่อยนะครับผม กดแช่แล้วก็ปล่อยไฟจะขึ้นนะครับ ไฟจะแสดงสถานะครับผม ตอนนี้ผมจะลองไมค์ ตัว A ดูก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมพูดยังไม่ได้เสียบไมค์นะครับ ไม่รู้ เดี๋ยวเราเสียบไมค์แล้วเสียงมันจะแตกต่างหรือเปล่า แล้วไปฟังกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้เสียบ ตัวรับสัญญาณแล้วนะครับผมตอนนี้ผมเปิดไมค์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองหนีบปกเสื้อดูนะครับ ตอนนี้ผมหนีบปกเสื้อแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าสัญญาณจะเป็นยังไงนะครับนะตอนนี้ เราอยู่ ในรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินออกไปนอกรถลองดูว่าเสียงสัญญาณจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมเดินออกไปเทสในระยะประมาณ10 เมตรนะครับผม ไม่รู้ว่าสัญญาณจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมเดินมานะครับ อาจจะมองไม่เห็นผมนะครับผม ผมอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับผม ระยะประมาณ10 เมตรนะครับ เสียงสัญญาณเป็นไงบ้างครับนะ ตอนนี้ผมได้ นำของที่มาเพิ่งมาส่งนะครับเพราะว่าได้แก้งานไปตัวนี้ ของมันมีปัญหานะครับ1ล็อตนะครับผมล็อตแรกที่ผมสั่งไปมีปัญหานะครับผมก็เลยส่งเคลมไปนะครับได้เปลี่ยนของมาให้ผมใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยว จะขอไปเปิดฟังก่อนนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงครับผมฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับถ้าเสียงดีไม่ดียังไงก็ติชมกันได้นะครับ ไป ฟังกันเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับนะ ผมได้ test ในระยะ10 เมตรนะครับผมเดี๋ยวมีเวลาผมจะไป test ในระยะต่างๆให้ ชมกันนะครับว่าเสียงสัญญาณ ในระยะต่างๆจะดีหรือเปล่านะครับยี่ห้อนี้นะครับผมที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ เป็นไมค์ wireless นะครับผมไมค์ไร้สายนะครับ สามารถใช้งานได้ดีไม่ดีก็คอมเมนต์ได้ ด้านล่างได้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับนะตอนนี้ผมได้เสียบตัวสัญญาณแล้วนะครับผม สัญญาณเรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ เป็นไมค์ตัว A นะครับเมื่อกี้ได้ทดสอบไมค์ B ไปแล้วนะครับผมนี่ครับไมค์เป็นตัว A นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดสัญญาณนะครับผม กดแช่นะครับผมกดแช่แล้วก็ปล่อยครับผม ไฟโชว์ขึ้นนะครับโชว์สถานะการใช้งานเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไมค์ติดปกเสื้อนะครับผม เดี๋ยวลองไปเทสกันเลยครับผมในระยะ15 เมตรครับผม เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้เดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมนอกรถแล้วนะครับ กล้องจะอยู่ภายในรถนะครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ระยะ10 เมตรครับผมเดี๋ยวผมจะขยับไปประมาณ15 เมตรนะครับ อาจจะไม่เห็นผมนะครับผมเพราะว่าผมเดินมาไกลแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับนะ กับไมค์ตัว A ครับเมื่อกี้ได้ทดสอบไมค์ B ไปแล้วครับผมดูเสียงก็ชัดเจนดีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนะใครที่ชื่นชอบการรีวิวไมค์นะครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม ผมเทสที่ระยะ15 เมตรให้ ชมกันแล้วนะครับผมว่าเสียงสัญญาณเป็นยังไงนะครับ เสียงขาดหายยังไงก็ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม ไมค์ wireless นะครับผม ตัวนี้เป็น 9000PR นะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ